ครับสวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีของมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งดูคลิปให้จบด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับผมกิจกรรมรับบัตรกาลิน่ารับบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ โค้ด skin ปืนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโค้ด AK มังกรโค้ดซองไฟหรือว่าโค้ด M4 นะครับผมโค้ด M1887 นะครับ ก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลกันนี่ผมขอไปดูกิจกรรมกันก่อนนะครับผมเหลือ 7 วันนะครับตรงนี้ก็มากดรับเอา นะครับผมแล้วก็มีรางวัลนะครับผม Galaxy นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกดดูตรงที่ ไอ้นี่กันก่อนเนาะตรงที่ร้านค้านะครับผม ตรงนี้ผมก็จะบอกนะครับผมสำหรับใครที่ใส่โค้ดไม่เป็นนะครับก็กดมาตรงที่ประกาศนะครับผมแล้วก็กดตรงมาที่แลกโค้ดไอเทมแล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปนะตรงนั้นจะมีที่ใส่โค้ดนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูที่ตู้ Lucky Royale กันก่อนนะครับผมตู้ Lucky Royale นะครับก็จะมีสูตร skin มาใหม่นะครับผม สูตรตัวละครมีบัตรส้มนะครับผมตรงนี้ก็ให้เราสามารถ ถ้าเราไม่ชอบไอเทมตัวไหนเราก็สามารถกดเลือกออกได้2อย่างนะครับผมสุ่มเอาชุดตัวละครนะครับตรงนี้ เรามาดู Diamond Royale ก่อนกันนะครับผม ตรงนี้ก็พี่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะจะเป็นชุดตัวละครนะครับผม ชุด Diamond ตัวนี้ก็จะเป็น skin ปืนนะครับผม เปิดไปสักหนึ่งครั้งก่อน ไม่เป็นไรนะครับผมได้คาถา24 ชั่วโมงโอเค กดตกลงไป ได้คาถา1วันนะครับผมอันนี้ก็กดรับไปนะครับผม เกิด1ครั้งก็จะได้ กล่องรางวัลนะครับผม1กล่อง เรามาดูที่โกกันนะครับผมโกตอนนี้ผมก็มีอยู่4ใบนะครับส่วน ชุดตัวละครผู้หญิงตัวนี้ผมยังไม่ได้นะครับผมก็จะเปิดไปนะครับ โอเคเปิดไปได้กางเกง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับผม โอเคสุดยอดไปเลยได้ก้าด้วยเมื่อกี้ <laughs> กดไปโอเคโอ้โหได้เสื้อนะครับผม อย่างสวยเลยนะครับผมของรางวัลดูซิว่าของรางวัลมีอะไรบ้าง เหลือ47วันนะครับผมของรางวัลในตู้ Lucky Royale นะครับผม โอ้โหตัวนี้ก็จะเป็นชุดตัวละครนะครับผม กระเป๋าแล้วก็มี อะไรเนี่ยไอตัวนี้เป็นตัวเปิดแมปนะครับผมแล้วก็มีชุดนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีชุดถาวรเท่าไหร่มันได้แค่ skin เศร้านะครับผม <coughs> 3 วันเท่านั้นเองนะครับผม ก็จับประมาณนี้นะครับผมตุลากิโรยอมาดูของจดหมายมีอะไรบ้าง อันนี้ก็วันเหลือเยอะอยู่นะครับผมเหลือ8วัน10วัน15วันนะครับผมมาเรามาแจกของรางวัลกันเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ ไม่มีโค้ดเหมือนเดิมนะครับผมก็มีบัตรกาลิน่าจำนวน1ใบนะครับผมสำหรับใครที่คอโค้ดนะครับผมจะแจกในคลิปหน้านะครับผม ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมสำหรับใครที่เข้า <coughs> มาแล้วก็กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบัตรกาลิน่าสามารถใส่ได้1คนนะครับผม เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่มาช้าก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งดูคลิปให้จบทำตามที่บอกนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ลงด้านล่างพร้อม UID นะครับผม พี่แจกทุกคลิปนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นบัตรกาลิน่าจำนวน1ใบนะครับผมใครที่มาช้าก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมไม่ทันคลิปนี้ก็เอาคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มีบัตรกาลิน่าจำนวน1ใบมาแจกให้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมทำตามที่บอกนะครับผมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตาม